อืม ไม่ผิดไง โอ้ย
โอ้ยอยู่เฉยๆได้ไหมเนี่ย
อืมฉันไม่ผิด
ปู
ฉันไม่ผิดนะมันแค่สอบอะฉันไม่ได้ตั้งใจฉันไม่ผิดจริงๆ
นี่ปู่สอบตกอีกแล้วเหรอเนี่ย
อ้าว นี่ฉันฝันนะเนี่ย
ไหนพ่อบอกว่าปู่เรียนเก่งนักเก่งหนาไม่ใช่เหรอแล้วทำไมผลคะแนนถึงออกมาเป็นแบบนี้
โอ้โหดูมปู่ขอโทษจริงๆแกยกโทษให้ปู่นะแล้วแกอย่าหัวใจวายตายล่ะ
นี่มันอนาคตผมนะปู่แล้วปู่ต้องซ้ำชั้น แล้วดุมเขาล้างดุมชีวิตดุมจะเป็นยังไง
งั้น ฉันสัญญาว่าจะไม่ออกจากร่างแก
ไม่ตลกเลยนะปู่
ยังมีอีกมุกหนึ่ง
ไม่ต้องแล้ว แล้วครูก็พูดอะไรกับปู่บ้างอะ
ครูเขาก็บอกว่า ถ้าเกิดยังสอบตกอีกเนี่ย ก็ต้องซ้ำชั้นน่ะ
เห็นไหม ดุมจะไปฟ้องพ่อกับแม่
จะฟ้องก็ฟ้องไปเลย มันไม่ช่วยปู่สอบผ่านหรอก แต่ครูเขายังให้โอกาสปู่นะ เขาจะให้ปู่ไปสอบซ่อม แกต้องช่วยปู่นะดุม
แล้วสอบซ่อมเมื่อไหร่
อีกสามวัน
อีกสามวัน โอ้ยลาออกไปเลยดีกว่าปู่
อย่ายอมแพ้ดิดุม เราต้องช่วยกัน
ช่วยไงอ่ะป่านนี้แล้วอ่ะ ใช้เวลาสามวันเองจะทันอะไรอ่ะ
แต่ปู่ว่าปู่ทำได้นะ
ทุกครั้งปู่พูดแบบนี้ตลอดปู่ก็ไม่เคยทำไม่ได้เลยอ่ะ
นี่ทำไมดุมกับปู่ยังไม่ลงมากินข้าวอีกอะ
อย่าบอกนะว่ายังไม่ตื่น สายขนาดนี้แล้ว
พวงขึ้นไปปลุกมาแล้วนะคะแต่ว่าน้องดุ่มไล่พงลงมาค่ะ
สงสัยเมื่อคืนเล่นเกมดึกอีกแน่เลย
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยทางนี้
อะไรอ่ะ
เฮ้ย จะไปไหนอะ
ดุ่มจะไปช่วยปู่ดูหนังสือสอบ
สอบอะไร
เออสอบ คือคือเออ ดุ่ม ดุ่มได้เป็นตัวแทนไปสอบแข่งกับโรงเรียนอื่นนะพ่อ
ฮะ แกจะไปสอบกับคนอื่นได้ไงตอนนี้แกอยู่ในร่างพ่อฉันนะเนี่ย
ก็คือคือคือหมายความว่าปู่อะพ่อ ฮะ ใช่ ตอนนี้ปู่ต้องอ่านหนังสือหนัก ดุ่มต้องไปเป็นกำลังใจให้ปู่ด้วย พูดไปได้ยังไงวะเนี่ย ชิบหายละสิ
นี่ จริงเหรอเนี่ย
แต่พ่อผมมาเก่งจริงนะคุณถ้าได้เรียนหลักสูตรใหม่อะยิ่งเก่งกว่าเก่าเลยล่ะคุณ
โอ้ตายแล้ว ไม่อยากจะเชื่อเลยอะต้องขอบคุณพ่อคุณนะที่ทำให้ลูกเราอะได้เป็นหน้าเป็นตาของบ้านพ่อคุณสุดยอดจริงๆเลยอะ
บอกแล้ว
งั้นเดี๋ยวหนูจะทำให้แดเป็นหน้าเป็นตาบ้างเอาไหม
ไม่ต้องเลยแค่พี่ดาวอ่ะไม่กระโดดงับหูเพื่อนแดก็ขอบคุณมากแล้ว
ฉันไม่ใช่หมานะแก เฮ้ย นี่ว่าฉันเหรอ ฉันเหรอ หมา
เฮ้ยพอได้แล้วแม่แกกินข้าวไม่ได้แล้ว กลับมากินข้าว
กินน้ำ
ยัง
โอ้โห นี่เราจะได้ไปคุยกับใครใครกันแล้วใช่ไหมเนี่ยว่าลูกเราเรียนเก่ง
พ่อฉันหรอก
สมมติว่าปู่สมมติว่ามันอยู่ข้างในนี้ใช่ไหม
อ่า
ปู่ก็โยกตัวนี้ไป แล้วก็ย้ายตัวนี้ก็มาแล้วปู่ก็ตัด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  แล้วคำตอบมันก็อยู่ข้างในเนี่ยเห็นไหมง่ายง่าย ดุ่มยังทำได้เลยอ่ะ
ข้อนี้ตอบสาม
ห้า
โอ้ยอย่างนั้นข้อนี้ง่ายแล้วตัดออกเลยไม่เอาแล้วตัดเลย
เอาเลย
เออตัดเลยง่ายง่าย
ปู่ขา ปู่ขา
จะเข้ามาทำไมตอนนี้เนี่ย
ยินดีด้วยนะคะที่ได้ไปแข่งตอบคำถามระดับประเทศอะปู่ของดาวเนี่ยเก่งที่สุดเลย
แดฉลาดได้ปู่มาจริงๆด้วย
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอบคำถามอะไรอะ
อันแน่ ไม่ต้องทำเป็นไม่รู้เลยนะปู่ นี่ดูมาบอกทุกคนหมดแล้วจะมาเซอร์ไพรส์พวกเราใช่ไหม
มาทำไมเนี่ย
ไอ้โดม นี่แกไปบอกอะไรอีกเนี่ยฮะ
อะไรบอกอะไร
บอกอะไรก็เขาพูดอยู่เนี่ยว่าแกบอกพวกเขาเนี่ย
ป่าป่าป่าไม่ได้บอกอะไร
บอกปู่มาเลยเดี๋ยวนี้โดม
จะให้ ดุมพูดตอนนี้เลยเหรอ
อ่ะก็พูดตอนนี้เลยดิ
ปู่เป็นคนพูดเองนะ
เออ
ก็ดุ่มกลัวว่าพ่อกับแม่จะรู้ว่าปู่สอบตกแล้วตอนนั้นดุ่มก็คิดอะไรไม่ออกดุ่มก็เลยโกหกพ่อกับแม่ว่า ปู่ไปอ่านหนังสือเพื่อจะไปแข่งตอบคำถามอ่ะ
ฮะ
แกจะพูดทำไมเนี่ย
ก็ปู่เป็นคนบอกให้ดุ่มพูดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสรุปว่าปู่สอบตกแทนเนี่ยนะ โอ๊ยเรานี่ไปโกหกพ่อกับแม่เขาได้ยังไงเนี่ย
ใช่ถ้าแม่รู้อ่ะพี่ดุ่มแย่แน่
เออนั่นดิ
ก็ตอนนั้นเหตุการณ์เฉพาะหน้าดุ่มคิดอะไรไม่ออกอ่ะ พี่ดาว พี่ดาวต้องช่วยดุ่มนะดุ่มไม่อยากเรียนซ้ำชั้นนะ นะแต่พี่ดาวนะพี่ดาวต้องช่วยดุ่มนะ ดุ่มอายเพื่อนนะไม่อยากเรียนซ้ำชั้นนะนะนะพี่ดาวนะนะ
แล้วใครให้ไปบอกเลย
อุ๊ย